สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่กกอกนะคะ ค่ะก็บรรยากาศนะคะ ยามเช้านะคะที่กกอกนะคะนี่แม่ออฟก็ใส่บาตรนะคะ วันนี้ก็จะเดินทางไปไหว้สักการะไหว้พระธาตุพนมนะคะ ค่ะ ก็เช้านี้นะคะ นี่ ใส่บาตรเนาะยามเช้านะคะ เดี๋ยวก็รอรถโดยสารมาเนาะ FC เดี๋ยวสาวปานก็จะฝากไข่นะให้เขาทอดไปวัดนะคะ มาแม่ดัง ไอ้ดังมาไหม มา อย่าไปกวนเขา เดี๋ยวลูกชายก็ออกมานะคะทำไมไม่ใส่ขายาว นี่ฝาก คุณหมอเจียวค่ะ นี่รถโดยสารมาแล้ว
อยากไปด้วย
เจ้าเงาะ จ้าไปไหมคะ
ไปแล้วไปแล้ว
ค่ะ ฝากเจียวไข่ไปวัดหน่อยนะคะ ค่ะ
ก็เป็นไงทันก็เลยแหละไม่ได้ลง ได้ได้ได้หมอตุ้ยออมเนื้อไปละเนื้องัวออมเนื้องัวใส่บักตัว
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เจ๋งภูริ
อยากไปด้วย
<laughs> น่าจะไปด้วยกัน แม้จะเอ็ดแล้วหรอบ่
อยากนั่งโดยสารนี่หน้ามันธรรมชาติดี
ใช่ อันนี้ นี่มาแล้วรถโดยสาร มาแล้ว มาแล้วเนาะ ใส่ชุด โอ้ยเบี้ยว
มันธรรมชาติดี ไม่ต้องแบบไอ้พะวงเรื่องรถ
ใช่
ปีหน้ารวยแล้วเอารถทัวร์เลยรถบัสเลย
เดี๋ยวขอขึ้นเป็นคนแรกพอนิ่มขึ้นเป็นคนแรกไหม
ของทะเบียน
ดูทะเบียนนะคะส่องทะเบียนรถที่จะไป
ยูโรนี่
ไหว้พระธาตุพนมนะคะ
ตีได้ขนม330เลขหน้าใบหนึ่ง
1611นะคะ คอยพระ331แล้วไปขึ้นได้ไหมล่ะ
ได้ได้ลอง
ได้
บอกหนูเลขหน้า331โอ้โหเป็นเลขศูนย์
ขึ้นได้แต่ไม่ได้เงิน
นั่นแหละ
ฮะ
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์
นี่
โชเฟอร์เพิ่นเลย รอด้วยรอด้วยนะคะยายสีคงทนความสุขมาเลยค่ะ
จ่ายตังโชเฟอร์นะคะ ป้าสีป้าสีไปด้วยกันวันนี้
ไอ้สาวปานขึ้นไหม
โปก
แหกหมานไหม
เฮ้ยเจ้ามาเลยขึ้นแหกหมาน่ะ
ค่อยจะนั่งหน้านี่
ให้ทอดหมดไหม
ฮะทอดหมดเลยค่ะกลัวไม่พออย่าพระเยอะมากเลย
โอ้มีปลาด้วยมีอะไรด้วย
ยิ่งพระหยบหมดยิ่งพระเยอะเลย
คุณบ่าวนก บ่าวนกใครรอข้างๆเจ้าน่ะ
เอ้าอีแม่จะไม่ได้ทอดเธอบ่
ไอ้ตูนนะเนาะเพิ่นอย่าไปไหว้ธาตุได้หันหนาเบิ่งไปเบิ่งนู้
โอ้ยพอละทอดเธอละเสีย แต่พระทอดอยู่เหินอยู่กะ เจ้าพอคืออยู่เหินอยู่พอคือไม่ทอดเลย
อ้าวเหงาซะแล้วค่ะทุกคน หัวบอ อุ้ยเห่าแล้ว
ขึ้นรถโว้ยหนูวายก็เห็นก็
วายวายไม่เอาลูกไม่เอา
ไม่ นักเลงใส่เขาทำไม
เออเพิ่นว่าทีมค่อยทีมค่อยว่ะสาปาน พูดดินพูดดอนละทีมค่อยทีมค่อยไม่เอาไม่เอา
หยุด ทิ้นค่อยยังไงล่ะ
มาอยู่บ้านไร่แม่
เดี๋ยวไปเอาเครื่องของก่อน กกอกนะคะแดนสวรรค์นะคะรถโดยสารก็มาแล้วนะคะก็เตรียมตัวขึ้นรถนะคะช่วงนี้รถโดยสารเพิ่งมานะคะ เดี๋ยวใครจะไปขึ้นคนแรกเนาะเดี๋ยวรอดูนะคะ ใครจะไปจับจองที่นั่ง ใส่เสื้อพี่เก่งให้อะไรนะคะเรียกว่า ชุด เดี๋ยวจะไม่แกะป้ายออกเลย <laughs> สมัย เป็นสาว ทะเบียนรถนะคะ101611นะคะ นี่1611นะคะ
ป้า
โอ้โห
จะกินตำบักถั่วอีกซะป้านี่ แม่บ้านเพิ่นจะตำถั่วให้เรากิน
โอเค นึกว่าเราจะข้ามโขงไปฝั่งลาว <coughs> นั่งก่อนเดี๋ยวจองตรงนี้ดีกว่าก็จองตรงนี้นะ <laughs> จองที่นั่ง
นั่งโอ้ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะล้นหรอก
มันไม่ล้นหรอก
กลัวมันล้นทะลักค่อยๆว่าหยอกซื่อๆ
เพราะว่าจะเอาเครื่องตำปลาทูน่ะ ได้สามมัดมันไม่ได้เขาเก็บขายเลยเด้
บ่ ดูวันนี้ปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรวันนี้น้ำปั่นไม่มีนะคะไปกินพระธาตุเด้อ
ร้านน้ำปั่นก็ปิดนะคะ
หยุดหนึ่งวัน
เราจะไปกินที่พระธาตุ
เดี๋ยวก็ปิดนะคะโอ้ยน้องอามจะไปกินอีหยังน้องลูกไปกินอันมาม่าเด้อวันนี้เด้อ
ลูกชายค่อยยังไม่ได้ตังค์เลยจากบาท
แล้วก็จ่าย
ยังไม่ได้ให้ตังค์เดี๋ยวค่อยให้ เดี๋ยวค่อยให้ว่าจะไม่ไปนะคะโอ้ยว่าจะประหยัด งบ รถจำได้หรือเปล่ารถนี้เคยอยู่ในละครนะคะ ละครเรื่องหนึ่งนะคะ ละครสั้นนะคะแถวแถวกกอกนี่นะคะนี่ได้ออกทีวีด้วยนะคะเป็นข่าวเป็นข่าวด้วยนะคะนี่กว้างนะรถ รถกว้างมากเลยนะคะ ไป บ่าวนกก็ไปกินข้าวเช้าแล้วบ่าวนก ยัง บอกไปกินที่โน่น บอกโน่น รถตลาดก็มา โอ๊ย แม่ออฟ เอาอันนั้นมายืมหน่อยสัก 100 นี่รถตลาดมาแล้ว พอดีไปซื้อกับข้าวเลย วันไหน อ๋อ เออ ลืมเลย นี่เขาจอดนี่เลย สบายเลย สวรรค์โปรดเลยจอดตรงนี้ด้วย พ่อเปามีไหมล่ะ เดี๋ยวไปเอากับพ่อ โอ้ เอากับแม่ออฟนี่แหละ โอเค แม่ออฟมีตังค์ด้วย นึกว่ามีแต่พ่อเปา
อันพ่อนิ่มเดี๋ยวเพิ่นซื้ออยู่บอกกับข้าว
นี่กำลังซื้ออยู่นะ
ไปส่อง ไปส่องกัน
ไปส่อง โอเค ลูกค่อยไปใส่ขาสั้น
ไปหาแนวห้องของคนเด้อค่ะ บ่าวนกก็มาแล้วค่ะนี่ ไปหาซื้อก่อนบ่าวนก ข้าวปะ เอาทั้งคันเลยบ่
ซื้อกับข้าวกับข้าว
ไปพุ่นละ เต้นรำวงไป
เต้นรำวงที่คำม่วน คำม่วนเนี่ย กระท้อนเม็ดเม็ดสีเด่นเนี่ยผู้สาว
บ้าน
อันนี้เอาไปสักก้อนหนึ่งนะ
โอ้โห ได้เยอะจัง
โอ้
โห
จะซื้อหนังเทมไว้
หนังภาพยนตร์มา
ซื้ออะไรให้ลูกชายเจ้าหน่ะพ่อ
จังหวะ
ปลาทูมีอยู่บ่ค่ะ
ปลาทูไม่มี ปลาทูขาดแคลน
จะดึงไปทำไม ค่อยจะเอาอยู่พ่อขาก็ได้
ปลาทูขาดแคลน
มือไวจริงๆ นะ ซาวซาวซาวมา
เอ็ดกินเป็นอยู่ว่ากุ้งเป็นกุ้งเป็น
เป็นปิ้งเนื้อ
ปิ้งเนื้อ เดี๋ยวห่อให้ลูกชาย
อยู่
หนังภาพยนตร์
ก่อนได้อายอด
ดูว่าเพิ่นแต่งตัวแล้วบ่ จ่ายไหม 20 บาทเนาะ ได้อะไรบ้างที่กินแบบง่ายๆ นะ
นี่แล้วค่อยก็เอาปิ้งเลย
เพื่อจะเรือรบ
อันนี้บอลสเต็กสตักเลยบอ
นี่ค่อยเอาแล้วจะเอา
จากบ้านสเต็กนี่นะ
10 บาทอันนั้นน่ะ อันนี้แหละซาวอันนี้
ที่ปานทอง
อันนี้
อ่ะ ใส่ให้หน่อย
ปานทอง
แล้วก็อ่ะ
เนาะ
สอง
จักอยากมาใกล้ค่อยเลย อันนี้เอาสอง
สองบ่ คือบ่สามสี่ไปโลด
บ่ สองก็พอแล้ว
บ่
เอามาเป็นคันรถนะแม่ปลาทูจะมาหอดกกอกไปเทื่อโหดเลย
โอ้ ขอโทษเลย มื้อนี้ปลาทูขาดแคลน
เออ เอาถุงใหญ่
คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
แฟนว่าสิปนมื้อใดกับจ้อยวับ
บ่
เออ
เอาข้าวโพดด้วย
ปลาทูขาดแคลนยังว่าขอโทษหลายๆ มื้อนี้
50 เขาบอก
ฮะ เขายัง
แกยิ่งชอบเข้าคลิป
สวัสดีครับ
เจ้ากลัวคลิปบ่
ของน้องปานเด้อน้องปานนี่
เท่าไหร่คะ พอจ่ายหรือเปล่า
4 8 4 4นี่ก็ 4 4
คือ 4 4 ดู
8 4บวก 4เป็นคนน้อยโอ้เป็น8
80
โอเค
ค่ะ โอเค
ตัวนี้จะเศร้าบนนี้นะละ10
ตอนสาวครับ
เอาพอลุยดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าอันละ10 2อันสาว
สองอันพอ
ครับผมครับผม
อ่ะอันแหนมมาเนี่ยอันนึงน่ะเอาเป็นอันแหนมมา
โอ้พี่น้องจะ
จ้า
สองอัน
จะเอาอะไรให้ลูกสาวกินดีว่า
ผู้ใดขึ้นรถนี่
เอาให้เป็นร้อยโลด
วันที่24ผมจะไป
ไปด้วยกันนี่แล้วจอดไว้เลย
วันนี้ไม่พร้อม
เป็น100พอดีเนาะเออนี่แหละ เพราะว่าข้อจ่ายแล้ว80อันนี้จ่ายไป20เป็น20
80 บาท
จ่ายแล้วใบนั่นให้นะ
อันนี้นะเฮ้ย
ที่จะทอนค่อยนั่นพอดีชาบาท
เติมอีก10เติมอีก10อันนี้ชาว
เอาอันเดียว
โอนนะ
เออ
แม่ใจอยากได้สองค่อยบัดโอ้ย
โอ้ยเจ้าก็ได้
เจ้าก็ไว้กันเอาก็ดีอะไวไฟเอาโอเค
โอเคก็พอดีจ้า ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ ขอสวัสดีค่ะ